ไม่ต้องใช้เตาอบ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์โบนนะครับในรายการ Chef at Home ครับรายการที่ทำให้คุณสามารถทำอาหารง่ายๆได้ที่บ้านของคุณเองครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มีเมนูสำหรับเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับก็คือเทศกาลวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับเราก็มีเมนูขนมนะครับเบเกอรี่ง่ายๆนะครับที่คุณสามารถทำได้ที่บ้านนะครับโดยไม่ต้องใช้เตาอบเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับก็จะมีแครกเกอร์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนยนะครับนำไปละลายที่ห้าสิบกรัมส่วนผสมส่วนที่สองนะครับก็คือส่วนผสมของ banana caramel mousse วิปปิ้งครีมนะครับสามร้อยกรัมคาราเมลซอสหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมกล้วยหอมบดนะครับหรือนำไปสับก็ได้นะครับห้าสิบกรัมครับส่วนผสมส่วนที่สามนะครับก็คือ Mirror Glaze น้ำนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแบะแซสามร้อยกรัมน้ำตาลทรายสองร้อยกรัมเจลาตินยี่สิบกรัม white chocolate สองร้อยกรัม dark chocolate หนึ่งร้อยกรัมนะครับแล้วส่วนผสมแรกนะครับที่เราจะทำนะครับก็คือส่วนผสมของฐานแครกเกอร์นะครับหรือเป็นพายนะครับเป็นฐานพายนะครับแครกเกอร์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ใส่ลงไปเลยนะครับเสร็จแล้วเราจะปั่นให้ละเอียดนะครับแล้วเราค่อยใส่เนยละลายลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวส่วนผสมที่เราปั่นนะครับก็คือแครกเกอร์เนี่ยปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวเนยละลายลงไปนะครับ ใส่ลงไปให้ทั่วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปั่นให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ ครับพอเข้ากันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะนำใส่พิมพ์นะครับครับพอเราปั่นแครกเกอร์เรียบร้อยนะครับและใส่กับเนยละลายเรียบร้อยแล้วนะครับเราเทใส่พิมพ์ได้เลย นะครับ หรือเทใส่ถาดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะกระจายให้ทั่วถาดนะครับ พอเราเทตัวแครกเกอร์นะครับที่เราปั่นเรียบร้อยนะครับใส่ลงในถาดเนี่ยเราก็ใช้ ตัวไม้พายนะครับเกลี่ยให้สม่ำเสมอกันเสร็จแล้วก็ ใช้แก้วนะครับกดให้มีความแน่นนะครับแล้วเดี๋ยวเรานำไปแช่เย็นนะครับประมาณสามสิบนาทีนะครับ ส่วนผสมตัวที่สองนะครับก็คือตัว Banana Caramel Mousse นะครับอย่างแรกที่เราจะใส่นะครับก็คือวิปปิ้งครีมนะครับหรือ Heavy Cream ก็ได้นะครับสามร้อยกรัมนะครับ ก็จะใช้หัวตีตะกร้อนะครับในการตีตัววิปปิ้งครีมนะครับให้ขึ้นรูปนะครับ แล้วเดี๋ยวนะครับที่เราตีส่วนผสมของวิปครีมนะครับพอขึ้นฟูแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวที่เป็นซอสคาราเมลลงไป เสร็จแล้วนะครับเราจะใส่เนื้อกล้วยหอมบดนะครับลงไป ใส่กลิ่นวานิลา butter ลงไปนะครับเราก็จะตีส่วนผสมอีกหนึ่งรอบให้เข้ากันนะครับ คนตะล่อมส่วนผสมนะครับให้เข้ากันนะครับ อีกหนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักตัวมูสนะครับใส่ตัวถุงบีบนะครับ จะบีบตัวมูสลงไปนะครับ ให้เต็มพิมพ์เลยนะครับ ถ้าสมมติเรามีตัวพิมพ์เป็นพิมพ์ซิลิโคนนะครับใส่พิมพ์ซิลิโคนได้นะครับแล้วก็ ไม่ต้องรองตัวพลาสติกแรปแบบใสนะครับ ส่วนแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบวิธีง่ายๆนะครับสำหรับใครที่หาพิมพ์ซิลิโคนไม่ได้นะครับก็ใช้เป็นพิมพ์สแตนเลสก็ได้ครับแล้วก็รองด้วยพลาสติกแรปแบบใสนะครับถ้าเราบีบได้ทั้งสองพิมพ์เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะปาดนะครับให้เนียนให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วพอเราปาดตัวเนื้อมูสเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นสามสิบนาทีนะครับแล้วเราค่อยมาแกะออกจากตัวพิมพ์ น้ำเราตวงมาแล้วนะครับสามร้อยกรัมนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวตั้งไฟเดี๋ยวพอเขาเริ่มเดือดอ่อนๆเราใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ คนให้น้ำตาลละลายนะครับ และเคี่ยวไปให้เขาเดือดนะครับ พอน้ำตาลทรายนะครับเดือดในลักษณะที่เป็นฟองใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่แบะแซลงไปนะครับ ใส่แบะแซลงไปแล้วก็คนให้แบะแซละลายนะครับ แต่พอแบะแซละลายนะครับเราใส่ตัวเจลาตินที่เราแช่ไว้นะครับ เจลาตินผงนะครับเราก็นำไปแช่น้ำนะครับเจลาตินหนึ่งส่วนนะครับต่อน้ำห้าส่วนนะครับแล้วก็แช่ไว้ให้เขาบลูมขึ้นมาสักนิดนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากัน พอเราได้ตัวส่วนที่เป็นของเหลวที่เราเคี่ยวเรียบร้อยเนี่ย เรานำมาเทใส่ไวท์ช็อกโกแลตแล้วก็ตัวดาร์กช็อกโกแลตนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยๆคนให้เข้ากันนะครับ พอคนให้ละลายเข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปกรองนะครับ